อ้าว
สวัสดีครับวันนี้จั้มเปอร์มารีวิวนี่
รีวิวอะไรบอกเขาวันนี้จัมเปอร์จะมารีวิวลูกอม
นี่ เนี่ย เห็นไหมมันหลุดเนี่ย
มันหลุดโอเคเดี๋ยวมาเจอกัน อันไหนนะอันนั้นอันนั้นอันนั้นคืออะไร
สอง
อันนั้นคือจิ๊กซอว์ อันนี้จะเป็นลูกอมอันยักษ์ๆเลยนี่ ข้างในมันเป็นอะไร
ดังเลิกกินไปแล้ว
มันเป็นลูกอมเป็นลูกอมยังไงไหนลองแกะดูสิ
แล้วก็แกะให้ดู
ร้อนเลย จำจะแกะให้ดูนะ ว้าว มีหลายแท่งเลยอ่ะไหนโชว์เพื่อนหน่อยสิ โชว์หน่อยครับโชว์ทางนี้สิ นี่ อันนี้มีสีอะไรบ้างนี่มีสีเขียว สีชมพู สีส้ม สีน้ำเงิน โอเค อันนี้เป็นจิ๊กซอว์ใช่ไหมนี่เป็นจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์รู้สึกจะเป็นรูปรูปเดิมใช่ไหมที่แม่เคยต่อเดี๋ยวจะ แปะรูปให้ดู ข้างๆโอเค
นี่มันออกได้นะ
เธอ เออ แล้วไง
เบนเบนไหม
อืม อ่ะอ่ะอ่ะ จริง
อย่ามาลองชิมกันเลย
เออลองชิมกันเลยลองชิมกันดีฝ่ามันเป็นยังไงอ้าวชิมกันเลย แกะมาเดี๋ยวแม่แกะให้ของจีน่าจีน่าสีอะไรสีชมพู จำสีอะไร
เขียว
สีเขียว สีเขียวสีเขียว
ดูสิมันเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยนะ
อ่า ไหนดูซิมันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงอันนี้จะเป็นลูกอมรสผลไม้ของจัมเปอร์เป็นรสอะไรแอปเปิล
ไม่ใช่
รสแอปเปิลใช่สิ
มะนาว
มะนาวเหรออ่ะงั้นแม่พูดผิดเป็นรสมะนาวของจีน่ารสอะไรเดี๋ยวให้จีน่าชิมก่อน
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สีแดงชิมก่อนจีน่าลองชิม
อืมดูนี่สิ
เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
อันนี้คือโดเรมอน
แกะไปแล้วแกะไปแล้ว
โดเรมอน
โอเคโดเรมอน
มาเล่นจิ๊กซอว์ มาเล่นจิ๊กซอว์กันเลย
เดี๋ยวมัน
ซอกันเลยนี่เป็นจิ๊กซอว์แบบนี้
เล่นจิ๊กซอว์มันต้องต่อจำต้องมาทางนี้ <laughs> มันเป็นกล้องโทรศัพท์หนูต้องโชว์เออ กล้องมันอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม อ่ะ นี่แล้วมาต่อกัน
อย่าเพิ่งปิดกล้องนะ